สมัยก่อนยุคโบราณไม่มีรสดีผงชูรสเขาอยู่กันยังไงครับ เพื่อที่จะให้อาหารอร่อย คนตั้งแต่ยุคหินจนมาถึงคนโบราณเขาอยู่กันอย่างไรครับ ที่ไม่มีรสดีผงชูรสไว้ปรุงอาหารให้อร่อยเหมือนปัจจุบัน หรือว่าในธรรมชาติสมัยก่อนธรรมชาติสร้างความอูมามิไว้แล้ว โดยที่ไม่ต้องปรุงแต่งด้วยสารเคมีให้อาหารอร่อยเหมือนยุคปัจจุบัน เช่นแถวบ้านนอกสมัยผมเด็กๆที่บ้านย่าพ่อแม่ผมชอบกินปลาที่จับมาตามจากแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือถ้าเป็นไก่ก็จะเป็นไก่บ้าน เพราะมันจะอร่อยกว่าปลาที่เลี้ยงหรือไก่พันธุ์ที่เลี้ยงในฟาร์ม คือมันแปลกมากครับปลาที่เราจับมาตามแหล่งธรรมชาติหรือไก่บ้านผมกินแล้วก็รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าพวกที่เป็นสัตว์เลี้ยงจากโรงเรือน อย่างแม่ยายผมอยู่บนดอยแกจะไม่กินหมูข้างล่างหรือพวกหมูเลี้ยงที่ขายตามตลาดครับ แกจะซื้อกินเนื้อหมูชาวบ้านบนดอยด้วยกันหรือพวกหมูดำหมูออยที่เลี้ยงแบบไม่ได้ให้อาหารซื้อเป็นกระสอบอะไรแบบนั้นครับ เลี้ยงตามมีตามเกิดไก่ดำบ้านแม่ยายผมก็เลี้ยงเหมือนกันครับ ไก่บ้านพอเอามาแกงอ่อมผมว่ามันทำไมอร่อยกว่าไก่ที่ซื้อตามห้างตามตลาดที่เขาเลี้ยงกันก็ไม่รู้ครับ รวมถึงผักสวนครัวผลไม้ถ้าปลูกเองแบบตามมีตามเกิดแต่มันอาจจะไม่ได้สวยนะครับ แต่พอเอามาทำกับข้าวแล้วมันอร่อยกว่าครับ คือประเด็นอย่างนี้ครับด้วยความที่ปัจจุบันการเลี้ยงสัตว์หรือการทำการเกษตรเน้นเร่งการผลิตทำให้ต้องเร่งการโตใส่สารเคมีต่างๆอัดเข้าไปทำให้มันอาจจะไม่ได้เติบโตตามระยะเวลาธรรมชาติของมันหรือเปล่าเลยทำให้มันไม่ได้สะสมสารอาหารความอูมามิตามเวลาที่สมควรเลยทำให้เวลาผลิตมากแค่ไหนก็ต้องเติมรสชาติเพิ่มเติมเลยต้องสร้างรสดีผงชูรสขึ้นมาประกอบให้มันอร่อยแบบนั้นหรือเปล่าครับ เพื่อนๆเคยกินไก่ทอดแล้วกินแต่หนังเหลือแต่เนื้อไก่ขาวๆที่ไม่อยากจะกินไหมครับแบบว่าไม่มีรสชาติถ้าจะกินก็ต้องจิ้มซอสเพื่อความอร่อยเพิ่มอะไรประมาณนั้นอะครับแต่กลับไก่บ้านๆที่ไม่ใช่ไก่เลี้ยงอุตสาหกรรมถึงเนื้อมันอาจจะเหนียวแต่เนื้อมันรู้สึกมีรสชาติหวานกลมกล่อมกว่า อย่างเรื่องปลาดุกที่จับมาจากตามแหล่งธรรมชาติซึ่งตอนนี้อาจจะหายากแล้วครับกับปลาดุกเลี้ยง เอามาย่างกินรสชาตินี่แตกต่างกันเลยครับถึงแม้ปลาดุกธรรมชาติจะเล็กกว่าแต่เนื้อจะอร่อยกว่าปลาดุกเลี้ยงที่เนื้อเยอะๆตัวใหญ่ๆอะครับ มันแปลกเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ